สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้าวันหรรษาสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ หน่วยต้นไม้ชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างกับมนุษย์หรือสัตว์ ทั้งทางกายภาพและรูปแบบการดำรงชีวิต ก็คือต้นไม้จะมีรูปร่างเป็นลำต้น แผ่กิ่งก้านสาขาขึ้นบนอากาศ มีใบสีเขียวปกคลุมส่วนบนของลำต้น โดยลักษณะของลำต้นและใบขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้ ต้นไม้จะอาศัยการดูดซึมอาหารจากรากที่อยู่ใต้ดิน เราจะมองไม่เห็นนะคะ และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เหมือนกับมนุษย์และสัตว์ ต้นไม้มีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ หน่วยต้นไม้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ลักษณะรูปร่างของต้นไม้ ส่วนประกอบของต้นไม้ การบำรุงดูแลรักษาต้นไม้ ประโยชน์ของต้นไม้ และโทษของต้นไม้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ คุณครูมีเพลงต้นไม้ให้เด็กๆมาร้องด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องกันเลยค่ะ
ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม่ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย ต้นไม้ปลูกไว้ได้อาศัยร่มเงา ส่วนไม้ดอกเราเก็บดอกไว้ได้ใช้สอย ไม่ผลปลูกดีได้เก็บผลกินอร่อย เราต้องหมั่นคอยบำรุงไว้ไม่ละเลย
วันที่หนึ่ง ลักษณะของต้นไม้ ต้นไม้มีลักษณะรูปร่าง สีที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ ว่าต้นไม้มีรูปร่างที่แตกต่างกันค่ะ บางต้นเป็นพุ่มเตี้ย บางต้นเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นไม้ยืนต้น บางชนิดลำต้นมีหนามแหลม อย่างเช่น ดอกตะบองเพชร หรือต้นโป๊ยเซียนหรือต้นงิ้วนะคะ ที่เด็กๆเห็นต้องระมัดระวังนะคะ เมื่ออยู่ใกล้ ต้นไม้บางชนิดลำต้นจะเป็นปล้องๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เช่น ต้นมะพร้าว ต้นอ้อย หรือว่าต้นไผ่ค่ะ ต้นไม้บางต้นจะมีลักษณะเป็นต้นเล็กๆ และก็เลื้อยขึ้นไปบนผนังกำแพงนะคะ หรือค้างไม้นะคะ บางชนิดอาจจะเลื้อยไปปกคลุมบ้านเขียวแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะถ้าเป็นแบบนี้อาจจะมีงูหรือแมลง แฝงตัวอยู่ในไม้เลื้อยนี้ก็ได้ค่ะ ลักษณะรูปร่างของต้นไม้ที่แตกต่างกันนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดและสายพันธุ์ของต้นไม้นั้นๆค่ะ ก็เลยทำให้ต้นไม้มีลักษณะรูปร่างที่แตกต่างกันค่ะ วันที่สอง ส่วนประกอบของต้นไม้ ส่วนแรกนะคะ ส่วนนี้เรียกว่ารากค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ใต้ดิน ส่วนที่สองคือส่วนนี้ค่ะ เรียกว่าลำต้น ส่วนส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่า ดอกค่ะ มีสีเหลืองๆ ตรงนี้เรียกว่า ผลค่ะ หรือเราจะเรียกกันว่าผลไม้ ส่วนตรงนี้ค่ะ เรียกว่า ใบค่ะ เดี๋ยวเรามารู้หน้าที่ของส่วนต่างๆของต้นไม้กันค่ะ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ มาดูส่วนแรกกันเลยค่ะ ก็คือรากมีหน้าที่ยึดลำต้น และดูดสารอาหารและน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ คือลำต้น มีหน้าที่ชูกิ่ง ก้าน ใบ และดอก เพื่อรับแสงแดด เป็นทางลำเลียงน้ำ และสารอาหารจากรากไปสู่ส่วนต่างๆของต้นไม้ค่ะ และเป็นที่สะสมสารอาหารด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ใบ มีหน้าที่สร้างอาหาร หายใจ คายน้ำ และขยายพันธุ์ค่ะ ดอก มีหน้าที่ล่อแมลง ให้ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการสืบพันธุ์ของดอกไม้และต้นไม้เลยค่ะ ต่อมาคือผล หรือที่เราเรียกว่าผลไม้ มีหน้าที่สะสมอาหาร ห่อหุ้มเมล็ด เพื่อป้องกันไม่ให้เมล็ดเกิดอันตราย โดยทั่วไปแล้ว ต้นไม้จะประกอบด้วยส่วนต่างๆเหล่านี้นะคะ แต่อาจมีบางชนิดที่ไม่มีดอกและไม่มีผล ขึ้นอยู่กับชนิดและสายพันธุ์นะคะ เด็กๆ ทดลองไปเดินสำรวจรอบๆบ้านค่ะ มีต้นไม้ที่อยู่บริเวณรอบบ้านไหมคะ ดูว่ามีส่วนประกอบแบบที่เรียนกับคุณครูหรือเปล่าค่ะ และมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอการเจริญเติบโตของต้นไม้ แบบเร่งสปีดความเร็วสูงสุด มาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ เด็กๆจะได้เห็นชัดเจนกันนะคะ ว่าต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเจริญเติบโต แม้จะเคลื่อนที่ไม่ได้ แต่ก็มีการเคลื่อนไหวนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันที่สาม การดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ เด็กๆสามารถช่วยดูแลต้นไม้ได้ โดยการรดน้ำ การพรวนดินใส่ปุ๋ย และถอนหญ้าที่โคนต้นไม้ จับหนอนหรือแมลงศัตรูพืชไปทำลาย เด็กๆคนไหนเคยทำแบบนี้บ้างคะ เก่งมากค่ะ ใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่บำรุงรักษาต้นไม้ พรวนดินใส่ปุ๋ยบ้างคะต้นไม้ของเราจะได้เจริญเติบโตแข็งแรง และให้ร่มเงาให้ประโยชน์กับเรานะคะ วันที่สี่ ประโยชน์ของต้นไม้ ต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ ข้อถัดมาค่ะ ให้ร่มเงากับเรา เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เด็กๆสังเกตในภาพนะคะ มีสัตว์หลายชนิดเลยนะคะ ที่อาศัยอยู่บนต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นผึ้ง กระรอก นก ลิง หรือว่าสัตว์มีพิษ หรือว่าผึ้งนะคะ หรือเราสามารถนำบางส่วนของต้นไม้ เช่นใบ มารับประทานได้ค่ะ ต้นไม้ยังนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือของเล่นได้ด้วยนะคะ หรือนำมาสร้างบ้านให้เด็กๆได้อยู่อาศัยด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นไม้มีประโยชน์มากมายเลย คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับประโยชน์ของต้นไม้มาให้เด็กๆฟังกันค่ะ เดี๋ยวเราไปร้องตามกันเลยนะคะ
ต้นไม้งามที่มีประโยชน์มากมาย เป็นแหล่งพักพิงอาศัยของเรา ต้นไม้โตที่ใหญ่ดูแล้วมั่นคงช่างดูสมบูรณ์ช่างดูแข็งแรง ต้นไม้ดีให้เราได้เย็นชื่นใจ มาเป็นร่มเงาให้สัตว์มากมาย ต้นไม้โตยังมีรากเกาะพื้นดิน ไม่พังทลายเมื่อดินอ่อนตัว มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้โลกของเราอุดมสมบูรณ์ มาพวกเราปลูกต้นไม้กันดีกว่า ให้เราได้อาศัยเป็นร่มเงา สบายมีต้นไม้มาคอยบัง ให้เย็นกาย มาพวกเรามีต้นไม้ให้ช่วยกัน รักษาอย่าให้ใครที่คอยมาทำลายโลกไม่ร้อนเพราะเราช่วยกันดูแล ต้นไม้ยังผลิตอากาศชื่นใจบริสุทธิ์ชื่นบานให้เราหายใจ ต้นไม้เป็นเพราะธรรมชาติสร้างมาให้ โลกของเราอุดมสมบูรณ์
วันที่ห้า โทษของต้นไม้ บางครั้งต้นไม้มีอันตรายนะคะ นอกจากประโยชน์แล้ว ต้นไม้ยังมีโทษด้วยค่ะ เช่น ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่และก็ปลูกใกล้ๆบ้าน ถ้ามีลมพายุ ต้นไม้อาจจะล้มมาทับบ้านของเราได้ค่ะ และโทษของต้นไม้อีกอย่างก็คือ ต้นไม้บางชนิดนะคะ มีพิษ ถ้าเด็กๆไปโดนหรือสัมผัส ผิวของเราอาจจะแพ้ได้ค่ะเกิดเป็นผื่นแดงๆแบบในภาพเลยนะคะ ถ้าเด็กๆเกิดอาการแพ้ เด็กๆต้องจำนะคะว่าต้นนั้นเป็นต้นอะไร จะได้บอกคุณพ่อคุณแม่ และเราก็จะได้ระมัดระวังตัวในครั้งต่อไปค่ะ ห้าวันหรรษา สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ หน่วยต้นไม้ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้เพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะ อย่าลืมปลูกต้นถั่วที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ แล้วสังเกตการเจริญเติบโตของต้นถั่ว ให้ต้นถั่วสูงยาว เป็นต้นถั่วของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้เลยค่ะ แล้วถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ